ครับเล่เข้ามาครับเล่เข้ามานะครับถุงละ20บาทนะครับ20บาทนะครับนี่ครับถุงละ20บาท2ถุง45บาทนะครับเล่เข้ามาครับเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นขนุนนะครับผมหน่อไม้นะครับผักกาดดองนะครับถุงละ20นะครับเล่เข้ามาเลยนะครับนี่คือคำพูดของพ่อค้าแม่ค้าตลาดบางกะปินะครับตลาดตอนเย็นถูกจริงๆนะครับสมคำล่ำลือนะครับต้อมชาแนลก็จะมาชวนเพื่อนๆนะครับมาชมตลาด ตอนเย็นๆนะครับว่าอาหารการกินนั้นถูกแค่ไหนนะครับมาลองดูกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของร้านของแห้งนะครับอาหารทะเลแห้งนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกนะครับปลาหมึกจืดนะครับแล้วก็ ปลาอินทรีนะครับปลาอินทรีเค็มและก็ปลาทูเค็มนะครับผมและด้านบนก็จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับและก็ปลาป่นนะครับผม นี่ครับแล้วก็มีส่วนของ ปลาตัวเล็กตัวน้อยด้วยนะครับอบแห้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของร้านขายถั่วนะครับ นี่ครับผมถั่วทอดนะครับ ถั่วลิสงนะครับผมถั่วปากอ้านะครับนะครับมีให้เลือกหลากหลายนะครับสดๆนะครับผมใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็มีกะปิอย่างดีขายด้วยนะครับมีไตปลามีน้ำพริกนะครับผม พ่อค้าแม่ค้าพ่อบ้านแม่บ้านก็มาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวมะม่วงนะครับแล้วก็ขนมไทยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เรียกว่าทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะครับ พุทราเชื่อมนะครับมีให้เลือกหมดเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นส่วนของร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับเส้นก๋วยเตี๋ยวถั่วงอกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมาเลือกสรรกันได้นะครับมีทั้งเต้าหู้เหลืองเต้าหู้ขาวนะครับแล้วก็ร้านขายไข่นะครับผม นี่ก็เป็นส่วนของร้านปลาทูนะครับ25 30 3 35แล้วแต่ไซส์นะครับผักก็กำละ10กระจาดละ10ก็มีนะครับมาเลือกซื้อเอาได้เลยนะครับชอบร้านไหนนะครับ หอมกระเทียมนะครับถุงละ10บาทนะครับถูกๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของกะหล่ำปีนะครับนะครับ กำละ5บาทนะครับ5บาท5บาทนะครับ2กำ15ก็มีนะครับผักนะครับมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับบางกะปินะครับตลาดช่วงเย็นๆนะครับใครที่ไม่มีเวลามาช่วงเช้านะครับก็ ทำงานแล้วนะครับเลิกงานก็แวะมาซื้ออาหารนะครับซื้อผักไป ประกอบอาหารกันได้เลยนะครับ นี่ครับมีทั้งดอกไม้นะครับไปไหว้พระกันนะครับ นะครับสดๆนะครับผม ก็เรียกว่ามาจากปากคลองตลาดกันเลยนะครับผม ครับ ไม่ใครพ่อบ้านแม่บ้านครับไม่มีเวลามาช่วงเช้านะครับ นี่ครับถ่ายให้ชมบรรยากาศนะครับจะมีผู้คนมาเดินกันอย่างคึกคักนะครับสำหรับตลาดบางกะปิช่วงเย็นนะครับผมนี่ครับ นะครับช่วงเย็นกับช่วงเช้าก็จะบรรยากาศแตกต่างกันไปนะครับนะครับช่วงเช้าก็จะอีกแบบนะครับช่วงเย็นก็จะอีกแบบนะครับผมเรียกว่าค้าขายดีกันทั้งวันเลยครับสำหรับตลาดบางกะปิของเรานะครับเรียกว่าสมคำล่ำลือเลยครับนี่ครับ แครอทมะเขือเทศราชินีนะครับผักกาดดองนะครับแมงดาก็มีนะครับผมแล้วก็หยวกกล้วยนะครับ หน่อไม้ดองนะครับผม2ถุง45นะครับถุงละ25 บาทนะครับแล้วก็พริกแกงใต้นะครับมะขามเปียกนะครับกล้วยนะครับผม มีให้เลือกทุกอย่างนะครับลูกเนียงครับลูกเนียงสตอปลาเค็มนะครับผม มาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับข้าวโพดเอ่ยนะครับ ขนุนเอ่ยนะครับ พริกสวนพริกแดงมะเขือเทศนะครับต้นหอมผักชีคะน้ากวางตุ้งกะเพราโหระพาใบเมงลักมะม่วงนะครับผมมีให้เลือกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ครับ คะน้านะครับ มะเขือเปราะนะครับผมผักชีฝรั่งเอ่ยนะครับกะหล่ำปีนะครับ มะระขี้นกนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ วัตถุดิบในการปรุงอาหารนะครับเมื่อร้านเมื่อสักครู่นะครับจะเป็นพวกน้ำมันซอสปรุงรสอะไรต่างๆนานานะครับเพื่อนๆขาดเหลือสิ่งใดก็มาซื้อกันได้นะครับนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับใครอยู่ไกลก็ลองมา ขับรถมานะครับหรือว่านั่งรถเมล์รถสาธารณะมาชมมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผม เรียกว่าสมชื่อนะครับตลาดบางกะปินะครับของถูกนะครับผม นี่ครับ เห็ดหูหนูนะครับ นะครับ ยอดชะอมนะครับผมนะครับมีให้เลือกหมดเลยนะครับเห็ดนะครับ เห็ดฟางก็มีนะครับเห็ดฟางก็มีนะครับนี่ครับเห็ดฟางนะครับแล้วก็ ไข่มดแดงนะครับขีดละ60นะครับผมนะครับ ครับไข่มดแดงนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของผลไม้นะครับ คัดเลือกเกรดมาให้เพื่อนๆได้ มาเลือกซื้อกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้วมังกรแตงโมสับปะรดนะครับนะครับน้ำมะพร้าวนะครับ นะครับ นี่ครับพ่อค้าแม่ค้าเยอะแยะนะครับ ตลาดแต่ละแผงนะครับ มะม่วงเบามะนาวนะครับนะครับ ขนมจีนนะครับ ปลาปิ้งปลาย่างนะครับขนุนนะครับขนุนผ่าเป็นซีกนะครับให้ไปแกะเองก็มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของร้านปลาทูนะครับ แล้วก็มีขายปลาซาบะย่างด้วยนะครับผม นี่ครับเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นผักเป็นถั่วงอกเป็น เต้าหู้นะครับลอตเตอรี่นะครับมีหมดเลยครับส่วนนี้ก็จะเป็นของทะเลแล้วนะครับด้านนี้จะเป็นทะเลนะครับ นะครับซอกนี้จะเป็นทะเลนะครับ ครับด้านหน้านี้ก็จะเป็นผักนะครับ กรัมละ10 บาทนะครับ ข้าวโพดอ่อนพริกสวนมะละกอนะครับปลานิลจานละ70 บาทนะครับตัวใหญ่ๆนะครับพ่อค้าก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยครับถอดเกล็ดเอาไส้ออกให้เรียบร้อยเลยครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะครับกุ้งปลาหมึกอาหารทะเลนะครับ นี่ครับโลละ240นะครับผม นี่ครับค้าขายดีนะครับไม่หมดไม่เลิกนะครับ ก็จะปิดประมาณสัก2 ทุ่มนะครับที่ตลาดบางกะปินี่นะครับเปิดตั้งแต่ช่วง3 โมง 4 โมงเย็นก็มาเดินได้เลยนะครับหอยแมลงภู่นะครับ ปูทะเลนะครับแล้วก็หอยแครงนะครับหอยนางรมนะครับมีหมดเลยนะครับ กุ้งแชบ๊วยนะครับ นี่ครับปูทะเลนะครับโลละ320นะครับปลานิลนะครับปลาเป็นๆก็มีนะครับนะครับมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับปลาหมึกเอยนะครับ ปลาหมึกกล้วยนะครับกุ้ง แชบ๊วยนะครับปลาหมึกต่างๆนานานะครับแล้วแต่ ทุกท่านนะครับจะชอบประเภทไหนนะครับมาเลือกซื้อกันได้ครับสดๆก็มีนะครับนี่ครับ ใส่ออกซิเจนให้เลยนะครับสำหรับกุ้งเรานะครับ ตัวเป็นๆเลยนะครับผมมาเลือกซื้อกันได้นะครับพ่อค้าก็จับให้ดูนะครับ
ก็ใช่ครับผม
ตัวใหญ่ๆเลยนะครับนี่ครับ นะครับ กุ้งนะครับปลาหมึกนะครับนะครับ มีทุกร้านให้เลือกนะครับ นี่ครับ ปลามีทั้งปลาทูปลาจาระเม็ดปลากระพงนะครับปลาซาบะนะครับผมปลากระพงดำก็มีนะครับผมนี่ครับมาเลือกซื้อกันได้นะครับโลละ100 บาทโลละ85 บาทนะครับแล้วแต่ชนิดแล้วแต่ขนาดนะครับผมนี่ครับปลาแดงนะครับ นะครับ ปลาจาระเม็ดขาวปลาจาระเม็ดดำนะครับผมนี่ครับปลากระพงนะครับผมนี่ครับสดๆนะครับ ครับเป็นตลาดช่วงเย็นนะครับมีปลาช่อนปลาดุกนะครับทำให้เรียบร้อยเลยนะครับไปล้างทำความสะอาดกันเองนะครับมีทั้งปลาหมอเนี่ยนะครับนี่ครับถอดเกล็ด ผ่าหัวให้นะครับ นี่ครับปลาหมอยังเป็นๆอยู่นะครับผมปลาดุกนะครับ นี่มีส่วนของที่แล่ไว้แล้วก็มีนะครับนี่ปลานิล ปลานิลเป็นๆนะครับ ครับเลือกให้พ่อค้าเขา จัดการให้นะครับถอดเกล็ดตัดหัวอะไรก็แล้วแต่นะครับบอกพ่อค้านะครับว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับเขาก็จะทำให้นะครับผม ครับก็นี่ครับแนะนำเพื่อนๆนะครับนะครับ ไม่รู้จะ ทำเมนูอะไรนะครับ ก็มาเดินหาได้เลยนะครับ ที่ตลาดนี้นะครับ ขาดเหลืออะไรก็มาเดินนะครับ มีทุกสิ่งให้เลือกสรรนะครับผม นะครับ ตั้งแต่ เรียกว่า สากกระเบือนะครับครกนะครับผมไม้จิ้มฟันนะครับ กระทะหม้อไหมีหมดเลยนะครับทัพพีสารพีอะไรมีหมดเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นส่วนของกุ้งแห้งนะครับ ปูเค็มปูดองนะครับผมนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของร้านขายเนื้อนะครับ มีร้านขายเนื้อขายหมูขายไก่นะครับมีหมดเลยนะครับ กระเทียมกีบนะครับพริกแกงกะปินะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของร้านเนื้ออีกหนึ่งร้านนะครับ ร้านเนื้อก็มีหลายร้านนะครับ ร้านไก่ก็มีหลายร้านนะครับ ร้านขายหมูก็มีหลายร้านนะครับ ตลาดเย็นนะครับ ครับส่วนของตลาดเช้าก็เข้าไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับ คลิปตลาดเช้าบางกะปินะครับ ผมเข้าไปชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของร้านขนมนะครับเนี่ยมีทั้งขนุนฝอยทองนะครับ วุ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าตลาดนะครับ ด้านหน้าตลาดทางเข้าก็ จะเป็นร้านขายผลไม้นะครับนะครับ มาเลือกซื้อครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงนะครับ มะม่วงฝรั่ง ครับ อันนี้ก็จะเป็นซอย 121 นะครับ ลาดพร้าว 121 ก็จะเป็นส่วนของร้านขายหมูนะครับ แผงขายหมูเต็มไปหมดเลยนะครับสองฝั่งของซอยนี้นะครับ มาเลือกซื้อหมูกันได้เลยนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
นะครับ หมูสามชั้น หมูเนื้อแดงนะครับ คอหมูอะไรต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำเมนูนะครับ เพื่อนๆก็มาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผม นี่ครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาติดตามรับชมกันได้นะครับผม ตลาดเย็นบางกะปินะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของร้านขาย เครื่องมือเครื่องครัวนะครับ เครื่องครัวต่างๆนะครับ ครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจต้อม Channel 53 ด้วยนะครับ วันนี้พามาชมตลาดบางกะปิช่วงเย็นนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ